สอนของเรานะครับ ได้รับใช้และสร้างคนดีสู่สังคมมาช้านานนะครับ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันมากหลายของชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ โรงเรียนของเรามีการเรียนการสอนในวิชาภาษาต่างประเทศมีอยู่สองภาษาด้วยกันนะครับ คือภาษาจีนและภาษาอังกฤษครับ โรงเรียนของเรามีวงมหาดุริยางค์ คือวงที่ผสมผสานกันระหว่างดนตรีพื้นเมืองและดนตรีสากลครับ
Ladies and gentlemen, welcome to famous Chiang Mai Flowers Festival twenty thirteen. Let me introduce myself. My name's Ashan Techapan. Today, we proudly present our marching band from Siri Mangkhalanusorn School that are Long Mae Ping, Soi Wiang Ping, and Kulap Chiang Mai Song from our marching band of Siri Mangkhalanusorn School by อาจารย์ขจรเกียรติคำเสน Next, please enjoy the performance in the second part. Thank you.
大家好，欢迎各位来宾参加二零幺三年第三十七届正式花展。我叫กมลวรรณ พรหมชัยยา。刚才大家听完了那首歌是《浪妹兵》、《帅เวียงพิง和《กุหลาบเชียงใหม่》歌。五彩表演是来自สิริมังคลานุสรณ์学校，关注阅读的是ขจรเกียรติคำเสน老师接下来请大家观赏。
ขอกราบต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านในงานไม้ดอกไม้ประดับ ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนนะเจ้า ก่อนเข้าสู่รายละเอียดในลำดับต่อไป ข้าพเจ้าก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะเจ้า ข้าเจ้าชื่อเด็กหญิงพรวิไลลิ้มประภัยพงษ์เจ้า และที่ท่านได้รับฟังผ่านไปนั้นนะเจ้าก็คือบทเพลงล่องแม่ปิงซ่องเวสร้อยเวียงพิง และกุหลาบเจียงใหม่เจ้า จากการบรรเลงของวงมหาดุริยางค์ของโรงเรียนสิริมังคลานุสรณ์ฝึกซ้อมโดยอาจารย์ขจรเกียรติคำแสนเจ้า และในลำดับต่อไปนะเจ้า ขอเชิญท่านรับฟังการบรรเลงบทเพลงม่วนๆในช่วงที่สองได้เลยเจ้า